ยี่ห้ออะไรไม่รู้กามาปะ
กามาครับ
ว่าแล้ว โอ้โห
ไม่คมอะครับ
ฮะ
คม
ผมกามาเกี่ยวอ่ะเนี่ยมันเกี่ยวถ้าเกี่ยวเนื้อหนังเราอ่ะมันอย่างนี้ โอ้โห เลยต้องถามว่าความมั่นใจไง นะครับเราจะทำการปล่อยเหยื่อแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าเหยื่อเทพมันเป็นแบบไหน
แม่งสามสี่ตัวเอง
นะครับ
กินปลาสี่สิบบาท
นี่ครับเหยื่อเหยื่อเทพผมนะครับอ่า นี่เหยื่อเทพเอ้ย จับยากซะหน่อยนะครับ อืม ตัวไหนจ้าจ้าตัวไหนจะไปไปเป็นเหยื่อโอชะ นะ ไปเล่นอินทรีย์หน่อยแล้วช่วยช่วยกันทำมาหากินหน่อยแล้ว ตัวเล็กไป
สมอได้ไหมเนี่ยเริ่มปล่อยลอยเลย
ปล่อยลอยครับลงไม่ได้เพราะปลามันไม่ได้อยู่ที่เดียว ผมจับปลาไม่ได้
ผมชอบอ่ะ เรือมันไม่โค้งเยอะ
ไม่ไม่คง
เรือไม่โค้งเยอะนี่ชอบเลย ไปเรื่อยๆ
นะครับ
ไปเก็บ
ถ้าถ้าสามตัวจะพอดีเลย ตัวกลางตัวกลางเราเราไม่ต้องเกี่ยวปล่อยใช่ไหมครับส่วนมากมันจะติด สอง
ตัวกลางอะ
ใช่ตัวที่เราไม่ได้เกี่ยวเนื้อปลา ส่วนมาก นะ โอกาสส่วนมากมันจะติดตัวนั้น
มาเลย โอ้ยแต่แนะนำแล้วก็มัดดิโอ้มันต้องของมันต้องลอง
ไม่
พอแล้ว
มันถ้ามาตรฐานนะครับมันจะมี นะถ้าสองตาถ้าสองตาอย่างนี้ส่วนมากตัวนี้ก็จะเป็นสามทาง นะครับที่ใช้กัน
อืม
ครับมันมันโอกาสที่ที่จะพลาดอ่ะถ้ามันชาขึ้นมาโอกาสที่จะพลาดนะมันมันน้อย ไปแล้วครับ